สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาดู ดอกแก้วนะครับ ซึ่งเป็นดอกแก้วที่กับผมปลูกไว้เองนะ ระยะเวลาเป็นเกือบจะ10 ปีแล้วนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะ นี่ครับดอกแก้วนะ ตอนเช้าส่งกลิ่นหอมมากเลยครับกลางคืนก็ส่งกลิ่นหอมมากนะครับผมนะ ดอกแก้วนะครับ สวยมากเลยนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมดูนะ เขาบอกว่าดอกแก้วเป็นไม้มงคลนะ ปลูกในบ้านก็บอกดีนะ สามารถเอามาบูชาพระได้นะครับผมนะ บูชาพระ ใบนี่ครับส่วนใบนะ ใบสามารถเอามา ทำเป็นยา ถ่ายพยาธิตัวตืดได้นะครับ พยาธิตัวตืดนะครับ ใบและก้านนะ ใบและก้าน ถ้าหากเรามาแช่แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์24 ชั่วโมงนะ สามารถเอามาชาแก้ปวด หรือฉีดแก้ปวดได้นะครับ นะทาแก้ปวดฉีดแก้ปวดได้นะครับดอกแก้วนะ ดูนะครับดอกแก้ว สวยงามมากเลยนะครับ ปลูกในบ้านเขาบอกเป็นไม้มงคลนะ ทำให้บ้าน มีแต่มงคลเรื่องดีๆนะเขาบอกมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในบ้าน ดอกแก้ว มาให้ชมนะครับปลูกไว้นานแล้วนะเนี่ยกลิ่นหอมนะกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ส่งกลิ่นหอมมากเลยฮะกลิ่นค่อนข้างหอมมากเลยนะครับผม อย่าดูอะ หอมมันหอมแบบชื่นใจอะนะครับผมนะไม่เหมือนมะลินะอันนี้นี่หอมกว่านะเนี่ย หอมคนละแบบกันนะ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะครับผมนะ